คำเตือน เนื้อหาและพฤติกรรมในคลิปวิดีโอนี้ มีทั้งสาระและความบันเทิง มี overacting แต่จงหาสาระให้เจอเพื่อประโยชน์ของท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับแฟนคลับ Six Pack Project ทุกคนผมปูนิ่มครับ วันนี้ผมขอยึดพื้นที่ช่อง Six Pack Project มาสาธิตวิธีการที่ถูกต้องครับผม ที่ทำให้เราสามารถมีกล้ามที่ใหญ่ได้ <laughs> โคตรปูแน่นทุยแม่งพูดจาหาเหวอะไรก็ไม่รู้ สับแสงเยอะแยะมากมาย ปวดหัวว่ะ วิธีการของผมนี่แหละคือสุดยอดแล้ว ผมเนี่ยคือที่สุดแล้วครับผมดูกล้าม ดูกล้ามกูนี่ อย่างแรกเลยครับผมวิธีการแรกที่ทำให้คุณสามารถมีกล้ามใหญ่ได้ คือการยกหนัก หนักเข้าไว้แม่งหนักต้องหนักอย่างเดียวหนักเข้าไปนี่เดี๋ยวเราจะ bicep curl กันปกติเนี่ยผมเห็นแอบเห็นโค้ชปูแน่นมันยกเนี่ยหนักสุดเนี่ยสิบห้ากิโล bicep curl เดี๋ยวมาดูกันว่าปูนิ่มเนี่ยยกชนะโค้ชปูแน่นแบบสุดๆจริงๆยี่สิบห้าแม่งเลย bicep ใหญ่ๆ โอ้ยโอ้ยพอก่อน นี่นะครับนี่คือวิธีการทำให้กล้ามใหญ่ยิ่งกว่าโค้ชปูแน่น โอ้ยทุยโค้ชปูแน่นอะไรของมึงโอ้โหไม่ไหวจริงๆ ห่วยมาก
การที่ยกหนักเกินตัวครับผมหรือว่าเป็น ego lifter คือแบบยกหนักจนเกินไปครับผมนอกเหนือจากการที่ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้แล้วครับผม มันยังทำให้คุณเนี่ยพัฒนาช้าด้วยเนื่องจากว่าเวลาเราเหวี่ยงครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับผมมันมีแค่โมเมนตัมเท่านั้นครับผมคุณยกได้หนักก็จริงแต่คุณโฟกัสอะไรไม่ได้เลยครับผมได้แค่อย่างเดียวคือความเท่อันนี้คือมึงเล่นเวทแล้วเหรอวะนะครับผมฝากไว้เลยสำหรับคนที่ชอบยกหนักมากๆครับผมแล้วก็เหวี่ยงไปมาครับไม่ใช่วิธีการสร้างกล้ามเนื้อที่ดีเลยครับผมเฮ้ยรำคาญไอ้ปูนิ่มเหลือเกิน
มาในเทคนิคที่สองครับผมสำหรับการสร้างกล้ามขั้นเทพครับก็คือการที่เราต้องบอมเหล็กหนักๆเราจะต้องบอมให้เต็มที่ครับผมการบอมเหล็กทำให้เราสามารถสร้างกล้ามได้แน่นอนการสร้างกล้ามมันต้องมีอารมณ์ใช่ไหมมันต้องใส่อารมณ์เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะบอมเหล็กแบงมันมันนี่แหละนะครับผมนี่คือการ drop set ครับผมการ drop set มันต้องแบบนี้มาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มา โอ้ยยังไม่พอยังไม่สะใจ โอ้ยสะใจจริงๆโอ้ย
ปวดขมับ
drop set รู้จักไหม drop set อะ drop set รู้จักไหม
การเล่นอะไรแบบนี้ครับผมนะครับไม่ได้เป็นผลดีเลยครับหนึ่งเลยคือมันทำให้อุปกรณ์พังนะครับผมสองคือรำคาญคนอื่นเขานะครับผมสามเลยถ้าเกิดเป็นที่บ้านของคุณเนี่ยคุณซื้ออุปกรณ์มาราคาเนี่ยกี่หมื่นกี่แสนผมไม่รู้ครับผมคุณทำลายอุปกรณ์ของคุณเองนะมันทำให้คุณเปลืองตังค์นะครับผมการเล่นในสไตล์นี้การเล่นครับผมไม่จำเป็นจะต้องร้องเสียงดังก็ได้ไม่จำเป็นต้องบอมเหล็กก็ได้ครับผมนะครับคุณวางดีๆก็ได้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเหมือนเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นแล้วการที่เราดู YouTube มากเกินไปนะผมเห็นฝรั่งมันบอมเหล็กเยอะๆเนี่ยครับผมไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณสร้างกล้ามได้ และมันไม่ได้เท่เลยมันรำคาญมันน่ารำคาญโอ้ยรำคาญ หยุดร้องได้แล้ว
หลังจากที่ผมดูช่อง Six Pack Project มาสักพักครับผม ผมได้สืบทราบว่าโค้ชปูแน่นเนี่ยมันเก่งเรื่อง high rep ใช่ไหมจำนวนครั้งเยอะใช่ไหมชอบเล่น high high rep ใช่ไหมปูนี่มันจะจัดให้ดูนะครับผม นี่ไม่ต้องสนใจเล่นฟอร์ม จะมีฟอร์มสวยไปทำไม จะโชว์ใคร เราเล่น weight เราต้องการที่จะยกให้ได้หนักที่สุดจำนวนครั้งเยอะที่สุดนี่ครับผม เทคนิคนี้คือ one arm row นะครับผม ไม่ต้องสนใจฟอร์มจำนวนครั้ง ห้าร้อย ครั้งต่อหนึ่งเซตมารัวเลย
การเล่นโทรศัพท์ครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ในยิมหรือว่าอยู่ที่บ้านก็ตามครับผมเป็นสิ่งที่เรียกว่า counter productive ก็คือมันทำให้คุณเนี่ยช้านะครับผมทำให้คุณฝึกได้ไม่มีคุณภาพนะครับผมเนื่องจากว่าคุณมัวแต่สนใจโทรศัพท์อยู่ สนใจแต่เซลฟี่สนใจแต่การเล่นไลน์หรือไถ Facebook อะไรพวกนี้ครับผมมันทำให้คุณฝึกได้ไม่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เอาโทรศัพท์เนี่ยออกจากตัวคุณไปก่อน แล้วคุณเล่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับไปเล่นโทรศัพท์ใหม่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณเล่นโทรศัพท์นะผมอยู่ในที่เดิมๆในยิมครับผมมันไปเกะกะขวางทางคนอื่นเขาทำให้คนอื่นเขาฝึกได้ไม่มีคุณภาพนะผมทำให้เขาเนี่ยแทนที่จะได้ใช้ bench แทนที่จะได้ใช้อุปกรณ์ได้อย่างเต็มที่ครับผมกลับกลายเป็นว่าคุณไปนั่งขวางทางเขาอันนี้ฝากเอาไว้เลยครับผมสำหรับคนที่ติดโทรศัพท์จริงๆครับคือถ้าออกกำลังกายก็ออกกำลังกายจริงๆนะไม่ต้องเล่นโทรศัพท์หรอกนะครับผม
พูดจาหาเหวอะไรก็ไม่รู้ สับแสงเยอะแยะมากมาย ปวดหัวว่ะ
โอ้โห หลับคาเครื่องเลยว่ะ <laughs> ครับหลายคนครับผมเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการ cardio ครับเข้าใจว่าการ cardio นานๆแล้วก็แบบช้าๆนะครับผมทำให้เขาผอมทำให้เขาหุ่นดีทำให้เขาเผาไขมันส่วนเกินได้เยอะครับผมการ cardio ครับผมไม่ใช่แค่การปั่นไปเรื่อยๆไม่ใช่คุณจะต้องดูหัวใจของคุณด้วยว่าคุณหัวใจอยู่โซนสองไหมนะครับผมเป้าหมายของคุณคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะฝึกแบบ HIIT หรือฝึกแบบความเข้มข้นต่ำครับผมถ้าเกิดคุณฝึกความต่ ต่ำขนาดนี้ทำให้คุณหลับได้ แล้วการปั่นแบบนี้ครับผม สามสี่ ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ครับผมไม่ได้ช่วยทำให้คุณผอมลงได้เลยนะครับผมแต่การดูหัวใจของตัวเองต่างหากการดู heart rate ของตัวเองต่างหากที่มีความสำคัญไม่แพ้กับการ ฝึก cardio ในระยะเวลาที่ยาวมากเกินไปนะครับผมเพราะงั้นนะครับผมผมอยากฝากไว้เลยว่าการที่เรา cardio ครับผมคุณจะต้องดูหัวใจของคุณด้วยนะครับความเร็วจะต้องเหมาะสมนะครับผมที่ทำให้หัวใจของคุณเนี่ยมันเต้นอยู่ที่โซนสองก็คืออยู่แถวๆหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งต่อนาทีอันนี้จะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วครับผมส่วนการปั่นไปเรื่อยๆแล้วคาดหวังว่าจะผอมจะ lean จะมีซิกแพคครับผมเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ โอ้ยหลับเลยอ่ะเนี่ย ตื่น ตื่นได้แล้ว ก็สิ่งที่น้องปูนิ่มได้ทำไปครับผมเป็นห้าอย่างครับผมที่ผิดๆเลยนะที่น้องปูนิ่มเนี่ยเอามาสาธิตให้ดูนะครับผมอย่าได้ทำตามเด็ดขาดอย่าได้ทำตามไอ้ปูนิ่มเด็ดขาดโอเคไหมนะครับผมถ้าเกิดอยากรู้ว่าวิธีการทำที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรก็ให้ติดตามช่อง Sixpack Project ครับผมและคุณจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดในเรื่องของการพัฒนารูปร่างแล้วก็การออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปจัดการไอ้ปูนิ่มก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับปูนิ่มอยู่ไหนวะมานี่ดิโอ้ยทำลกทำยิมกูลกเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ยอยู่ไหนเฮ้อ